แล้วเอาไว้ให้คนอื่นเขากินมั่ง
อืมถ้ำนี้ดูดีลมมันพัดปลิว อืมน่ารักน่าชังน่าไปฝังไว้หลังบ้านน่าไปทำปุ๋ยมากเลยเธอ คนอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
น่ากลัว
Okay. Okay. Yeah.
แค่กินหน่อยจิตแต่เป็นธรรมชาติ
เอออย่างนี้แหละเฮ้ย ท่านขา
เก็บถั่วฝัก
ถ้าเก็บถั่ว นั่นแหละถ้าเก็บถั่ว เด็ดมาก
ของผัก
ចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងនឹងអើយចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងនឹងអើយចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងចង់បាននឹងអើយចយ៉ាងខ្លាំងចង់បាននឹងអើយចយ៉ាងខ្លាំងមិនដេញនងធ្វើចយ៉ាងណា
Å, det, å, det var helt forferdelig.